สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาอ่าถอดจุกลดเสียงให้ฟังนะครับ ก็อันเนี้ยถอดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่าว่าเสียงตอนถอดจุกลดเสียงเนี่ยอ่ามันเป็นอย่างไรนะครับ อ่าขออภัยในความที่อ่าไม่ได้ล้างรถด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนะครับ ว่าจะดุดันแค่ไหนอ่าต้องบอกก่อนนะครับว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่รอบตัดให้ฟังนะครับ เพราะว่า มันอยู่ในเขตชุมชนเกินนะครับ ก็อันนี้ก็แอบแอบทำเอานะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นลูกๆนะครับ เสียงไพเราะนะครับ สนุก เดี๋ยวเรามาเบิ้ลฟังดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับอ่าติชมกันได้นะครับ ว่าเสียงท่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ